You'll need a top-notch team to win this one. Pick your hero. Get ready. Go!
By the Vishanti, Strange is here. I'm hulking out! Smash it!
It's nano time. I hope Friday got that on video.
I'm opening a portal.
Don't mess with the Amazing Spider-Man!
Be strong together.
Join together! Drown them!
I'm everywhere. Your powers are mine!
Tremble before fast!
I got you!
Behold, Dark Child!
I am through!
Hey, mind if I join you, pal?
Maximum Pulse!
It's Spider Time!
By the Eye of Agamotto!
I am ready to put on a show! Charge!
For Wakanda!
Yeah! Spider Sling!
You're the winner! Next team!
ไม่มีเนาะเอ้าหายไปไหนแล้ววะ
Keep going.
สวยอุ้ย damage แบบโหดจัดอะ Hela อะไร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  อะไร อะไรพี่ชาย พี่ชายฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับ Haru HRJ HaruJar Channel นะคะ และวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Marvel Rivals ว้าวทุกคนพี่เห็นเกมเนี้ยครั้งแรกอะพี่ดาวน์โหลดเลยอะคือมันเห็นแวบๆแล้วแบบ เฮ้ย เกมอะไรวะทำไมมีตัวฮีโร่อะไรน่าเล่นน่ะอ้อ Marvel ใครที่ดูหนัง Marvel เนี่ยก็รู้แล้วว่าเออมันอาจจะแบบไม่ค่อยแบบ work เท่าไหร่ แต่พี่จะบอกว่าเกมมัน work ได้ลองเล่นตัวละครแล้วเนี่ย คือแบบตัวละครก็ทำออกมาดีนะคะ เป็นการยิงแบบบุคคลที่ สาม ด้วยก็คือจะเห็นแบบทั้งตัวเลย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมฟรีด้วยทุกคน เออ แล้วก็ตัว skin ทุกตัวเนี่ยเปิดให้เล่นฟรีด้วยนะคะฮีโร่ทุกตัว แล้วพี่ก็อยากรู้นะคะว่าน้องๆพี่ๆเนี่ยเล่นฮีโร่ตัวละครไหนเป็นพิเศษกันบ้างคะ คอมเมนต์กันใต้คลิปด้วยนะคะทุกคนว่าชอบฮีโร่ตัวไหนนะคะ และจะบอกว่าตัวละครในเกมนี้นะทุกคนเป็น skin ตัวละครที่ให้เล่นฟรีทุกตัวเลยนะคะ ถามว่าวันนี้พี่จะเล่นตัวละครตัวไหนอ่าให้ทายนะคะว่าพี่จะเล่นตัวไหนนะคะวันนี้ อ่ะใครทายถูก เดี๋ยวโอนให้เลยห้าร้อย โอเค วันนี้พี่จะมาเล่นตัวนี้เลยครับน้องๆ Hela แล้วแบบมีโปรไฟล์ฮีโร่ด้วยนะ โอ้โห อย่างเท่อะทำออกมาได้แบบว่าน่าเล่นมากทุกคนถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่จีนก็ตามนะครับ เน่ดู skill ของนางนะคะ skill ของนางก็จะมี คลิกขวานะดาบแห่งน้ำแห่งดับ ราตรี อันนี้ก็จะเป็นการยิงเข้าแบบ damage สองร้อย คือหาย เวิร์บ แบบนี้เลย แล้วมีเทพีมรณะครับ อันนี้ก็จะเป็น ulti แบบว่าขึ้นมายิงบนฟ้าได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำ damage กับศัตรูระยะใกล้ได้แบบ damage โคตรโกง โคตร damage โคตรเยอะบอกเลยตัวเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นการเหาะเหาะเหินนะครับเหาะเหินหลบ E นะครับก็เป็นยิงแบบยิงเข้าเป้าแบบนี้แบบระยะใกล้ได้เลย สายยิงอ่ะ ไม่พลาดอ่ะ อ่ะ skill ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ที่พี่เลือกเล่นตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวยิงนั่นเอง แล้วก็มันทำ damage ได้เยอะมากๆเลยนะ มันไม่รอช้าแล้วทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปลุยในเกมกันเลยดีกว่า Let's go โอเคค่ะทุกคนตัวละครแรกที่พี่จะเล่นนะคะ ก็เป็นตัวนี้เลย Hela นั่นเองนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะ วิธีการเล่นเกมนี้นะคะ เป็นแบบ หกต่อ หก นะ คล้ายๆกับ Overwatch นั่นเองนะคะ ทีมที่เข้าไปดันเนี่ยก็ดันเข้าไปเลย ส่วนทีมที่ตั้งรับเนี่ยก็อย่าให้ทีมที่ดันเนี่ยดันได้นะ ระดับความยากของ Hela ก็ สาม ดาวนะ
Securing the mission area.
เฮ้ยมันต้องด่านนี้แหละ มาแล้ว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 
Resistance is futile.
อุ้ย damage แบบ
That one hurts.
สวย
Need me a nice deep freeze.
อะไร อะไรพี่ อะไรพี่ อะไรพี่อย่าโอ้ย ชูไปหนึ่งแล้วนะลูกตอนนี้พี่ยังได้ เอ็ม วี พี
I want your soul.
เอ้ย ไอ้วีนอม วีนอมโหวีนอมมาตุ๋ยตูดไอ้วีนอมมันมาตุ๋ยตูดดู
I always return.
ไอ้บ้าเอ้ย เจ้าวีนอม ฉันมาแก้แค้นแกแล้ว เจ้าวีนอมอยู่ไหน ตัวดำๆ
I want your soul.
สวยครับ ยิงแล้วมันต้องมีตัวตามตลอดนะเนี่ย
Find that soul. I am barely harmed.
จำไว้ก่อนอะจำไว้ก่อนอะกูจำไว้ก่อนอะ
Pulse charge, fire!
จำไว้ก่อนอะ
Fight with protons.
Here's the ah, see the adversary.
จำไว้ก่อนจำไว้ก่อนจำไว้ก่อนไอวีนอมอีกแล้วไอวีนอมอีกแล้วอย่า ไหนมันอยู่ไหนไอวีมันอยู่ไหน เอามันอยู่ข้างในนี่วะ มันยิงไม่ได้ เนี่ยมันจะเอาจหนูเนี่ยทุกคน วีนอมมา เป็นอะไรกับกูเนี่ยแอบชอบหนูปะวะ ตามตามติด เป็นชีวิตจิตใจเลยตอนนี้กูเล็งแค่วีนอมอย่างเดียวอะ
Pulse charge, fire!
เจอเป้าหมายแล้วครับเจอเป้าหมายแล้วครับเจอเป้าหมายแล้วครับแต่กูเป็นเป้าหมายมันแทนครับ โอ้ยนี่ทิว ไอวีนอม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  เอ้า หายไปไหนแล้ววะ นี่ไงนี่ไง อะไรแล้ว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 อุ้ยมันนี่ไง วีนอมเฮ้ย มันเขี้ยวมันเขี้ยวเฮ้ยกูฆ่าได้รอบเดียวพอใจแล้ว วีนอมแบบว่ามันทำให้เราสตันได้อะ มันแบบหยุดเวลาฉันไว้ ไม่ให้ไปต่อ
I'm doing this my way!
อยากหยุดเวลาไว้ ไม่อยากให้เธอต้องเจอเขา เกิดอะไรขึ้นบนโลกใบนี้ครับทุกคนช่วยบอกฮารุที
That one hurts. The final ten seconds!
โลกใบนี้มันมีแต่มวลมหาฮีโร่ที่บ้าคลั่งกันอย่างสุดๆ เขาเป็นอะไรกันนะครับ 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 ไอวีนอมนี่แหมมันเคี้ยวมันเด้ไอวีนอมนี่มันทำให้หนูมันเคี้ยวเป็นแบบพิเศษ
Another epic victory! Big win!
ชนะ สวย โอ้เราไม่ได้ เอ็ม วี พี เราข้ามไปในสิบสองคนดู
Nice.
เราข้ามไปตั้งสิบสองนี่แต่หนูแก้แค้นวีนอมได้อะ
Four, three, two,
two
one.
one let's go.
All you need to do is capture the to put on a show.
With this arrow. Nice.
No! Look! You still owe me.
Maximum!
Rise, son
ฮ่าฮ่าอะไรล่ะพี่ หนูมากับ
Healing. Why would I need
เฮล่านะ
But is it cool if I do it anyway?
น้องๆอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะคะว่าน้องๆชอบเล่นฮีโร่ตัวไหนมากที่สุด
Three,
ทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะคะ ว่าชอบเล่นฮีโร่ตัวไหน เดี๋ยวฮารุจะลองไปเล่นตามแล้วก็มาให้ทุกคนดู อย่าลืมบอกด้วยนะว่าชอบเล่นฮีโร่ตัวไหนเพราะอะไร โอเคนะครับ
I require some aid.
Here's this life.
นี่ชอบชอบ
Looks like the mission area is yours to capture now.
ติดกด ชอบติดกดแบบว่า กดบินอะ
Area.
อยู่ข้างบนได้เปรียบ อยู่ข้างบนได้เปรียบ อยู่ข้างบนไม่ได้เปรียบสัตว์ ข้างบนไม่ได้เปรียบสัตว์
Control seized.
Find that soul.
ไอวีไอวี
Find that soul.
ไอวีนอมไอวีนอมไอวีนอ จะไปไหน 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 เอ้ย ได้ด้วย
Find that soul.
แล้วรู้ก็ยิงแบบว่าตามภาษารู้เลยนะ รู้ถนัดตัวยิงอ่ะ <laughs> ก็หนูถนัดตัวยิงอ่ะ คนดู ก็ยิงแบบเหมือนเกม เอฟ พี เอส เลย <laughs>
I want your soul.
ขอได้ไหม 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 ขอได้ ไหม
I am the goddess all the other gods fear. Mortals use these.
ปึ๊บ
Shall I?
ฮิว
Find that soul.
ขอได้ไหม
Time is up.
<laughs> ขอได้ไหม ขอได้ไหม ขอสักทีได้ไหม
Goodbye.
Control seized.
ฮูฮ่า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  Hela ข้ามีนามว่า Hela ไม่มีใครที่จะมาลบล้างพื้นที่แห่งนี้ของเราได้
Require some aid.
เฮ้ย ไปไหนกันหมด
Cosmic balance is restored.
ไม่ได้ใช้อาติเลย มัวแต่จุก
Healing. Why would I need healing? I yield nothing once I possess it.
Cosmos heals you.
ยิงอะไรเนี่ย
Here's how you shoot!
A great
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
Another. I want your soul.
สวย มีระเบิดตอนท้าย
Dark child!
โอ้เยอะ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 
I am barely harmed.
I require some aid.
เยอะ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 โอ้ตรงนี้แบบ
Glory is almost yours.
โอ้เยอะจัด
You're quite welcome. Healing power. Shrine of the Weaver, here we come. It is your foes who fall like timber, Groot. You are
We are Groot!
Find that soul.
All out of whack!
The cosmos heals you.
โอเคเราดันเราดัน
Stronger together.
อยู่ข้างในครับ
You're halfway there. Keep going.
โอ้ยไม่โดน
I am barely harmed. I want your soul.
อุ้ย damage แบบโหดจัดอะ Hela อะไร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 พี่ชายพี่ชายเอ้ย
Assistance, please.
เฮ้ย
Render me assistance.
บังตัวโล่ตัวโล่
I want your soul.
It is your foes who fall like healing power.
เอาเรื่องเหมือนกันนะทีมตรงข้าม
By the eye of Agamotto!
Keep up the momentum.
Healing.
อุ้ยหนู ดูสตัน
Why would I need healing?
ตอนนี้มันดักเวลาได้ด้วยเหรอ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
คุณพี่จะเอาอะไรกับหนู
Let's dance!
เฮ้ยนี่มีแบบ HIGHLIGHT ให้ดูด้วยนะว่าเพื่อนของเรา
We are in this together.
เล่นยังไง บ้างเป็นการ
This time I need healing.
ย้อน spectator ดูนะ ครับ
Cosmic might returns.
ไฮไลท์ของเพื่อนก็ดูได้ด้วยเอ๊ะสุดยอดอุ้ยทุกคนแล้วแบบเกมนี้มันแบบจับคู่ห้องโคตรไวอ่ะอันนี้ด่านทานไฮดราตูริส
Pick your hero. Or villain.
โอเค
I'm not judging.
เดี๋ยวเราขอแบบ
No one escapes hell.
เอาเปลี่ยนฮีโร่บ้างไหมเอาเป็นตัวยังดีกว่าเดี๋ยวเอาฮีโร่ตัวเดิมก่อนขอ Hela อีกยกระดับความยากของ Hela นี้สามดาวนะทุกคนเอ้ย
Looks like the mission area is yours to capture now. Capture the mission area!
เฮ้ยมันโหดจังอ่ะ
No goddess is ever truly gone.
ไม่เอาเฮล่าของเรายังไม่ยอมแพ้
Fight!
บอกเลย จะเล่นตัวนี้จนกว่าจะเก่งอ่ะถึงจะเปลี่ยนอ่ะ
The universe has a great plan. You are not a part of it. Quantum magic. What do I hit next?
Find that soul!
เฮล่าต้องไปยิงใกล้ๆหน่อยนะ ถึงทำ damage ได้เยอะหน่อย
Need some ranged firepower.
An I want your soul!
Beware, we are in the sights of a sniper.
Their team's capture progress has passed the halfway point.
เอ้ย เอ้ย ไอ
Resistance is futile.
อื
Who is more immortal than I?
มเอาไม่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  Hela ต้องไม่ยอมแพ้ Hela ต้องได้ เอ็ม วี พี
I see you, sniper.
They are too many.
Got you! I want your soul!
โอ้โห แล้วตรงนี้ไม่มีใครเลยอะโอ้โห อยู่กันเป็นยุ่มอะ
Someone's shooting at us. They are get in there.
โอ้ด่านนี้ยากอยู่นะคนดู มันไม่มีแบบว่าให้ปีนป่ายเยอะเลยอะ
Find
We'll have to keep fighting until we have a winner.
อุ้ยได้แล้วตุยตูดมันตุยตูดมัน
For revenge, I would burn universes. Pierce this life. I have spied a sniper.
เฮ้ย
Hunt them.
ปลาวาฬในปลาอ๋อโอ้เข้ายึดฐานต่อไป
Why should Asgard not be mine? That is the real question.
ไม่ได้เลยทุกคนเฮล่าของเรา
Thirty seconds before you attack. Get ready.
ต้องได้เอ็ม วี พี ครับ
Looks like the mission area is yours to capture now.
อุ๊ย
They captured the mission area!
อีกนิดเดียว อะไรล่ะพี่ อะไรล่ะพี่ โดดิดง
Double K O!
อือ
Control C!
double kill เหาะเหิน เดินอากาศ เฮ้ยฉลามฉลามไอ้ฉลามไอ้ฉลามไอ้ฉลาม ไอ้ฉลามน้อย ไอ้ฉลามน้อย เฮ้ยเฮ้ยฉลาม ฉลามมัน ไอ้ฉลามมันแบบว่า ดูดิ ฉลามมันโหม่งเอาโหม่งเอาโหม่งเท่งโหม่งโหม่งเท่งโหม่งเลยอ่ะคนดูเอาหัวโหม่งแบบ จริงจังมากมงเท่งมองมองเท่งมองเท่งมองเท่งมอง มันโหม่งแบบจริงจังอ่ะ อุ้ย โอ้ยกดผิด อะไรอะอะไรอย่าพึ่งโอ้ยโดนลุมโอ้โห ล่องล่องบอกเลยล่อง
Always return.
ศัตรูล่อง
Your team's capture progress has passed the halfway.
กูเนี่ ยล่อง
Time is up.
สวย
This is where I make my stand.
แมปนี้มัน ultimate ไม่ค่อยได้เลยเพราะพี่ต้องลอยอยู่ข้างบนแล้วมันไม่มีแบบพื้นที่ที่แบบลอยได้ เยอะเลยอะ
You've captured more than half of the mission area.
คนดู
Keep going.
สวยครับ อะไรแล้วปลาวาฬเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยทำไมมันเก่งจังวะ โอเคค่ะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับแมตช์ของ Hela ในวันนี้ วันนี้ตัวละครที่พี่เอามาเล่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะน้องๆช่วยคอมเมนต์บอกพี่ทีว่าวันนี้ Hela ต้อง อืมต้องทำยังไงต่อไป วันนี้ตัวละคร Hela เนี่ยสำหรับฮารุได้ลองเล่นแล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นตัวละครที่ต้องควบคุมด้วยการใช้ปืนยิงนะ ซึ่งตัวฮารุอาจจะไม่ได้ยากเกินไปสำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มเล่นตัวละครเอ่อ skin ฮีโร่นะอ๋อคิดว่าถ้าเล่นลงไปอีกสักพักเนี่ยอาจจะเล่นได้ดีกว่านี้ทุกคนอ่ะทุกคนวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะคะสำหรับเกม Marvel Rivals และสำหรับคลิปหน้านะคะ อยากให้พี่รีวิวอะไรในตัวเกมหรือว่ารีวิวตัวละคร skin ฮีโร่ตัวไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างเลยนะคะก็วันนี้ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามโอเคทุกคนวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ Thank you so much for watching. Bye bye.